เจริญพรบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพมีบุญด่วนๆมาฝาก ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าเนื่องในวันเข้าพรรษา ในช่วงเข้าพรรษา พระภิกษุสงฆ์อาพาธจะได้ซื้อยารักษาโรคหรือไปหาหมอ และพระภิกษุสงฆ์จะต้องไปเรียนหนังสือจะได้เป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาธรรมะ ดังนั้นวัดหนองยาวใต้ จึงขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ร่วมบุญทอดผ้าป่าเข้าพรรษา กองบุญละ 499 บาท ร่วมตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเพราะช่วงเข้าพรรษากิจนิมนต์จะไม่มี เพื่อความสะดวกสัปปายะของพระภิกษุสงฆ์สามเณรในช่วงในพรรษานี้ จะได้ไปเรียนหนังสือไปสอนหนังสือ และเพื่ออาพาธจะได้ซื้อยูกซื้อยารักษาโรค ขอเชิญชวนบรรดาญาติโยม ร่วมบุญทอดผ้าป่าในวันเข้าพรรษา วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นี้ วัดหนองยาวใต้ ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ร่วมบุญตามกำลังนะคุณโยมนะ ญาติโยมที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมละไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ